สวัสดีปีใหม่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมาอัพชุด อัพชุด partner นะครับ จะทำให้ตัวหลักเราเทพๆช่วงปีใหม่นี้ ที่มันเพิ่งมีกิจกรรมอะได้ตัวอะไรกันบ้าง ผมผมแลกแต่เลลี่เต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะวะเนี่ยเลลี่เป็นสิบรอบบวกเลลี่อย่างเดียวเลย วันนี้ก็จะมาอัพชุดนะครับ อัพชุด อัพชุด ไหนวะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป วิสต้าขาดรองเท้าครับ เอารองเท้าให้วิสต้าก่อน อาวุธ บูท รองเท้า รองเท้านี่มันอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ จัดรองเท้าเทียบนะ แลกให้หมด แลกให้หมด เอาคะแนนไม่พอ มาอัพรองเท้ากันนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ให้วิตต้า วิตต้าใส่รองเท้ากากๆไปก่อนละกัน เอารองเท้านี้ให้แมงโก้ก่อน ใครยังไม่มีชุดบ้างวะเนี่ย แล้วก็ไปใส่ผลไม้นะครับ วิสต้า เอาใส่แล้วนี่หว่า เคผลทองด้วย แล้วก็ไปแลกของที่กล่องโจรนะครับ แลกเป็นตัววิสตาแล้วก็โจ๊ดกับเอนิวเอ้ยโจ๊ดกับ มังโก้ ทองหลอม สั่งอัญมณีให้วิต้าดีกว่า นี่ไง เอาวะ วิสตา ไว้อย่างนี้แหละ เอ้า ไปถอดของกูมาออกตอนไหนวะเนี่ย ต้องเติมเลือด เลือดไม่พอ คุมะ คุมะเป็นพาก็ต้องใส่เลือดเข้าไป โจมตีพันสี่ เนี่ยรอแรก รอแรกไอเนี่ยแม็กเจอแลนมาอัพเพโลนาเนี่ย แม็กเจอแลน มีแต่คนโหดๆเจอเอเนลทอมเหมือนกันบ้างดิ ชนะใสๆอะ ฟ้าผ่าอีเนล เห็นไหมฝั่งตรงข้ามนี่มันบวกเลนลี่เป็นบวกเท่าไหร่เนี่ยบวกเจ็ดเลยโอ้โห
ใส่หัวไป
แถมผู้เฒ่าบีกับโรเจอร์ อย่างละบวกสี่ด้วย ครับ โอ้มันจะแพ้ว่ะ โอเคคิดว่าจะชนะไม่แพ้ โอ้ ไม่น่าเลย เอาเชี่ย มันต้องกดกวาดล้างนี่หว่า เก็บเลเวลเดี๋ยว จะให้ดูตัวนะครับตัวผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรเลย เอเนลทองเลลี่บวกสี่ โรเจอร์บุเท่าบีแชงคูดบวกสามที่เหลือก็ตามนี้ กักกักทั้งนั้น วันนี้ก็แค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ